สวัสดีครับวันนี้มาพบกันอีกครั้งนะครับในเพจที่ดินเมืองเพชรบุรีนะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปชมบ้านหนึ่งหลังครับบนเนื้อที่ 50 ตารางวาครับ2ห้องนอน 1 ห้องน้ำบ้านใกล้เมืองไปกันเลยครับ
เริ่มต้นการเดินทางนะครับอยู่บนถนนเพชรเกษมนะครับขาขึ้นนะครับผ่านหน้าโชว์รูมโตโยต้าและโรงพยาบาลมหาชัยเพชรรัตน์นะครับวิ่งตรงต่อไปนะครับ พอไปถึงแม่กิมไลท์นะครับให้เปิดไฟเลี้ยวซ้ายได้เลยนะครับชิดซ้ายเข้าไปเลย พอถึงซอยนี้เลี้ยวซ้ายได้เลยครับ จากถนนเพชรเกษมนะครับวิ่งตรงต่อไปอีก300 เมตรนะครับเข้าสะพานที่3ครับของหมู่บ้านมณฑานะครับ บ้านหลังนี้นะครับตั้งอยู่ที่หมู่ที่2ครับตำบลเวียงคอยอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีครับพอถึงสะพานที่3นะครับจุดสังเกตก็คือร้านค้าหน้าหมู่บ้านนะครับ เลี้ยวเข้าไปได้เลย บ้านจะอยู่ขวามือนะครับหลังที่2ครับถึงแล้วครับตอนนี้ไปชมกันได้เลยครับ ตรงนี้เป็นถนนหน้าโครงการหมู่บ้านนะครับมีขนาดหน้ากว้างอยู่8 เมตรครับรถสัญจรสะดวกครับ ตอนนี้เราไปชมในส่วนของตัวบ้านกันเลยนะครับ ประตูหน้าบ้านนะครับมีขนาดความกว้างอยู่4 เมตรนะครับเวลารถเข้าออกสะดวกสบายนะครับ บ้านหลังนี้ได้ทำการรีโนเวทใหม่ทั้งหลังนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสีสายไฟและระบบน้ำประปานะครับ ในส่วนของด้านในนะครับเราใช้เป็นสีอะคริลิกนะครับเพื่อ
ง่ายต่อการทำความสะอาดนะครับ
ประตูตรงนี้จะเป็นส่วนของด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านหลังก่อนนะครับด้านหลังมีขนาดความกว้างนะครับ2เมตร80นะครับยาว12เมตรนะครับสามารถต่อเติมเป็นห้องในส่วนของครัวได้แล้วครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของการซักล้างนะครับ ตรงนี้สามารถสร้างได้เลยครับ ต่อไปเรามาชมในส่วนของห้องนอนกันเลยนะครับ
บ้านหลังนี้นะครับได้มีการออกแบบเพิ่มเติมนะครับโดยใส่ผนังเข้าไปนะครับเพื่อ เป็นผนังกั้นสายตานะครับในส่วนประตูของห้องน้ำครับ
เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องนอนกันก่อนนะครับ บ้านหลังนี้นะครับมีห้องนอน ห้องนี้จะค่อนข้างใหญ่นิดหนึ่งนะครับมีขนาด4เมตร30นะครับคูณ3เมตรนะครับ ด้านบนก็ได้ตีฝ้าทำเป็นไฟหลุมไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ก็ถือว่าใหญ่เลยทีเดียวนะครับต่อไปไปดูในส่วนของห้องนอนในห้องที่2กันเลยนะครับ ห้องที่2จะอยู่ด้านหน้านะครับ อยู่ด้านหน้าของตัวบ้านนะครับมีขนาดความกว้างอยู่3เมตร30คูณ4เมตรนะครับ เรามาดูในส่วนของห้องน้ำกันบ้างนะครับ ห้องน้ำนี้ก็ได้ทำการรีโนเวทนะครับติดผนังนะครับเป็นกระเบื้องทั้งหมดนะครับและในส่วนของพื้น ก็ได้ปูกระเบื้องลายหินอ่อนไว้ให้ด้วยนะครับในด้านของสุขภัณฑ์นะครับก็ได้เปลี่ยนสุขภัณฑ์ทั้งหมด นะครับ ต่อไปเราไปดูในส่วนของรอบๆตัวบ้านกันก่อนเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นในส่วนพื้นที่ของหน้าบ้านนะครับและข้างบ้านนะครับ ตอนนี้เราจะไปดูในส่วนของที่จอดรถนะครับที่จอดรถก็จะมีขนาดความกว้าง4 คูณ 4 เมตรนะครับ สามารถจอดรถได้สบายเลยนะครับ ด้านข้างของตัวบ้านมีขนาดความกว้าง1เมตร80 เซนนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ที่ดินเมืองเพชรบุรีด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดบ้านและที่ดินสวยๆในจังหวัดเพชรบุรีครับ